เราปั้นโครงสร้างได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโครงสร้างทั้งหมดแล้ว เราก็จะแบ่งสัดส่วนนะครับของหน้าตานะ ในในสัดส่วนทั้งหมดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนครึ่งก็คือเนี่ยนับเป็นครึ่งส่วน อันนี้หนึ่งส่วนก็คือหัวคิ้ว จมูกนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นคาง จะเห็นได้ว่าส่วนหัวคิ้วนะครับ ถ้าเราลากมาแล้วเนี่ยมันจะตรงกับหู นะคราวนี้หลังจากที่เราได้โครงสร้างทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่รายละเอียดนะครับ พอเราแบ่งสัดส่วนได้ตามนี้นะครับจะสังเกตดูดิว่า สัดส่วนของลูกตาเนี่ยอยู่ประมาณตรงกลาง นะครับ ตรงตรงกลางระหว่างตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าในในกลางในที่นี้ไม่ได้หมายแบ่งกลางเลย มันจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเป็นสองในสาม ไอ้หนึ่งในสามหนึ่งในสามในที่นี้ก็คือว่าเราจะแบ่งเนี้ยออกเป็นสามสามช่องนะครับ แบ่งออกเป็นสามช่อง ลูกตาจะอยู่ประมาณประมาณตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งนี้ส่วนที่สองนี้ส่วนที่สาม มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสามของสัดส่วนระหว่างหัวคิ้วถึงจมูก คราวนี้เวลาเราวางลูกลูกลูกตาเนี่ยนะให้วางเป็นลักษณะ เป็นลักษณะวงรีนะครับ วงรีในที่นี้คือเป็นลักษณะแบบเป็นหยดน้ำด้านข้าง เพราะลูกตาคนเราเวลามองด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นหยดน้ำ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวจะดรอให้ดูนะ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นหยดน้ำนี้ นะครับ เพราะว่ามันจะไม่กลมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปั้นเปลือกตา วิธีการปั้นลูกตาหรือเปลือกตาเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกันก็คือ ใช้วิธีการโดยการ drawing ก็ได้ drawing ในที่นี้ก็คือการจิก drawing เข้าไป นะครับ จิกนะครับ แล้วก็ใช้ไม้ปั้นเนี่ยค่อยๆกด นะครับ ลูกตาคนเราเนี่ยนะครับ ด้านบนจะสูงนิดนึงนะครับ ส่วนด้านล่างจะจะต่ำลงนิดนึง เสร็จแล้วถึงจะ drawing เปลือกตาล่างนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะแล้วก็เอานิ้วค่อยๆดัน อันนี้คือวิธีการ drawing คราวนี้มาดู วิธีการแบบปั้นเพิ่มนะครับ ปั้นเพิ่มคือเราปั้นเป็นลักษณะ รูปทรง วงรีก่อน นะ แล้วเราก็ปั้นเป็นเส้นนะครับ ปั้นเป็นเส้นก็ได้วางเอาไว้นะครับ ปั้นเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็วาง นะครับ ไปตามรูปทรงของลูกตา นะครับ อ่า ทั้งสองข้าง นะครับ ทั้งซ้ายไอ้ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างนะ นะครับ เนี่ย แล้วก็ใช้ไม้ปั้นเนี่ยค่อยๆ drawing เก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ อ่า อันนี้ก็คือได้ลูกตาแล้วนะครับ ลูกตามันจะเป็นลักษณะแบบรีนิดนึงนะ มันจะไม่กลมนะครับ แล้วเปลือกตาบนจะทับเปลือกตาล่าง นะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้ คร่าวๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปั้นปากเอาปั้นจมูกก่อน จมูกเราทำเป็นเหลี่ยมวางไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราปั้นปีกจมูกโดยการปั้นเป็นรูปทรงกลมเนี่ยแปะลงไปเฉย แล้วใช้วิธีการ drawing นะครับ วางเข้าไป นะครับ เนี่ย drawing แล้วก็ปาดก็จะได้รูปจมูก นะครับแล้วก็หั่นแปลนตามนี้นะครับคราวนี้ปากนะครับปากจะอยู่ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งก็คือตรงกลางนะครับเราก็ขีดตรงกลางนี้ไว้ นะแล้วก็ปั้นดินเป็นก้อนวางนะครับวางไว้เลยวางครับปากคนเราเนี่ยมันจะเฉียงถ้าจากปีกจมูกเนี่ยด้านข้างเนี่ยนะครับจะเฉียงออกนะครับก็จะเฉียงนิดนึงนะครับแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยกด กดนะครับ ก็จะได้ปากบน นะครับแล้วก็ ไล่ไป นะครับ อ่าอันนี้คือปากบนส่วนปากล่างก็เหมือนกันก็ใช้ปั้นเป็นก้อนวางไว้นะครับ วางไว้แล้วก็ปาด นะเวลาปาดปาดให้เป็นเฉียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดูตามเส้นดออิ่งแล้วก็ปาดนะครับให้มันเฉียง ก็จะได้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ถึงจะวางตรงคางเข้าไปนะครับ วางคางแล้วก็ปั้นเป็นก้อนวางไปมันก็จะลงล็อกพอดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาเช็ค drawing อีกทีนะครับ drawing ว่ามันถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกเราก็ค่อยมาปรับ นะอย่างเช่นจมูกมันต่ำไป นะก็ปรับให้มันขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับอันนี้ก็คราวนี้ก็เริ่มเก็บรายละเอียดให้มันเข้าไปในหน้าตาให้เหมือนกับแบบ นะครับอย่างเส้นตรงไหนที่มันหายไปแล้วก็เติมเข้าไป นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับส่วนหัวคิ้ว นะครับหัวคิ้วกับโหนกคิ้ว นะแล้วก็ drawing ให้มันโค้งตรงขมับก่อนเพื่อให้เหมือนเหมือนแบบ แล้วก็เติมนะครับเส้นตรงหัวคิ้วไปแล้วก็ แปะแปะดินด้านข้างเข้าไปนะครับตามนี้นะครับทั้งสองด้าน เนี่ยก็จะได้ เป็นลักษณะนี้อันนี้ ก็คือส่วนบริเวณใบหน้าอะไรนั้นเราก็ลบเส้นที่ไม่จำเป็นออก แล้วเราก็มาดูเส้น ตรงนี้ต่อนะครับเส้นที่เราแบ่งระหว่างขมับกับโหนกแก้ม นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้อ่าคราวนี้มาถึงตรงหูหูเนี่ยเราวางดินไว้แล้วนะครับเราก็แค่ล้วงเส้นดออิ่งให้เหมือนกับแบบแค่นั้นเองนะครับหูคนเรามันจะมีส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกระดูกอ่อนตรงนี้นะครับเป็นเส้นลงมานะครับแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นใบหูนะครับแล้วก็มีรูหูเล็กน้อยก็คือบริเวณนี้เราก็ล้วงตามแบบเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่าพอเสร็จตรงใบหน้าเราก็ไล่ลงมาตรงช่วงบริเวณส่วนบริเวณคอ นะครับก็ดูเส้นตรงกล้ามเนื้อตรงนี้เส้นตรงนี้จะสำคัญเพราะจริงๆถ้าเทียบกับหุ่นคนก็คือกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid นะครับที่เราจะปั้นแล้วก็จะวางเข้าไป นะครับแล้วก็แปะ แปะเข้าไปเป็นเส้นนะครับหลังจากนั้นเราก็เก็บรายละเอียดเป็นอันเสร็จนะครับก็กระบวนการในการปั้นรายละเอียดก็มีเพียงเท่านี้ นะครับก็เรียบร้อย